เห็นเต็มจอไหมลูก
พิมพ์ครับ
เต็มนะ จอใหญ่ๆเต็มจอแล้วเนาะอ่ะมาดูก่อน
เสร็จแล้วครับ
เดี๋ยวดูเพื่อนกันนะเดี๋ยวรอเพื่อนอีกแป๊บนึงนะลูกนะ
ครูครับอันนี้ตะกร้าครับ ไม่ต้องอ่านครับหนูจำได้ตะกร้าครับ
<laughs> ทบทวนก่อนปลาอยู่ในอะไร
คุณครู
ดูที่
ปลา
ครับ
ตรงนี้ก่อน
อยู่ในตะกร้า
ต้องทำหมดเล่มเหรอ
ใช่ลูกวันจันทร์เนี่ยหนูจะได้ทำทั้งสองอย่างเลยนะทั้งการอ่านรู้เรื่องแล้วก็การอ่านออกเสียงนะคะลูกนะ
อันนี้เหรอคะ
ครูครับแล้วเมื่อไหร่จะได้ทำแบบฝึกท้าทายล่ะครับ
มาดูที่ตรงนี้ก่อนแม่ยกกล่องไข่ กับท้องปลาตัวใหญ่ ใส่ใน ตะกร้า
ตะกร้า
ส่วนลำไย
น้อง
ใช่ไหม
ถุ
ไว้ในถุงผ้า
งผ้าใส่ถุงผ้า
ถามว่าปลาอยู่ในอะไรปลาอยู่ใน
ในตะกร้า
ตะกร้า
ตะกร้านะคะข้อไหนเอ่ย1 2หรือ3
น้อง
ตะกร้าครับตะกร้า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 
หนึ่ ง
ตะกร้าอยู่ข้อไหนเอ่ย
ตะกร้าตะกร้าตะกร้า
ข้อ 1นั่นเองนะ
หนึ่ง
ตะกร้า
คะ
หนูจิ๋วพูดจาไพเราะมี
ต่อไปข้อ 21
เอ๋
เราก็เคยทำแล้วเขาถามว่าหนูจิ๋ว
มารยาทดี
คุณครูขา
เป็นคนอย่างไร
มารยาทดีหนูจำได้มารยาทดี
คุณครูขา
ขา
มารยาทดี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 
อันนี้ต้องทำด้วยไหม
อันนี้เหรอของวันนี้ไม่ต้องส่งนะคะลูกของวันนี้ไม่ต้องส่งแต่ของวันจันทร์ต้องส่งนะ
ต้องส่ง
อ่ะ ใช่อ่ะถามว่าหนูจิ๋วเป็นคนอย่างไรหนูจิ๋วพูดจาไพเราะเมื่อพบผู้ใหญ่รู้จักทักทายไปลามาไหว้แสดงว่าหนูจิ๋วเป็นคน มารยาทดีหรือว่าจิตใจดีหรือว่าวินัยดี
มา
มารยาทดี
มารยาทดีข้อหนึ่งนั่นเองมารยาทดีก็คือกริยาวาจาสุภาพเรียบร้อยนะคะพูดจาไพเราะนั่นเอง
มารยาทดี
ต่อไปเปิดมาอีกหนึ่งหน้าเลย หน้า20ข้อที่22นะคะ อ่ะ เขาถามว่าสัตว์อะไรเดินไปด้วยกัน ข้อความมีอยู่ว่า ลูกเป็ดเดินไป ลูกไก่เดินมา อ่ะ
ลูกเป็ดเดินไปลูกไก่เดินมา
ลูกไก่เดินมาใช่ไหม
ลูกแมวเดินหน้า
ลูกแมวเดินหน้า
ลูก
ลูกหมาเดินตาม
หมา
แสดงว่าสัตว์อะไรเดินไปด้วยกัน
ลูกแมวลูกหมาครับลูกแมวลูกหมา
ข้อหนึ่งลูกเป็ดลูกไก่
ลูกแมวลูกหมา
ลูกแมวลูกหมา
ข้อสองลูกไก่ลูกแมว
ลูกแมวลูกหมา
ข้อสามลูกแมวลูกหมา ข้อไหนเอ่ย
ลูกแมวลูกหมาครับลูกแมวลูก
ลูกแมวลูกหมา
ลูกแมวลูกหมาข้อสามนั่นเอง
หมา แมวลูกหมา ลูกแมว ลูกแมวลูกหมา ลูกแมวลูกหมา
ข้อต่อไปนะคะ ข้อต่อไป ข้อ23
การกินการบินการทำรังเลย
บทร้อยกลอนนี้กล่าวถึงเรื่องใด กระจิบก็คือนกชนิดหนึ่งนะลูกนะ นกชนิดหนึ่ง กระจิบจิกหญ้า
ก็จีบ อิบค่ะ
และพาดินหลอ
โอ้โห
เพื่อไปถักทอ สานต่อเป็นรัง เขาพูดถึงว่ายังไงนกกระจิบเนี่ยจิกหญ้า แล้วก็บินบินบินไปเพื่อที่จะเอาหญ้าเนี่ยไปถักทอ เพื่อที่จะทำเป็นรังนั่นเอง
การจิบจิบ
บทร้อยกลอนนี้
การทำเป็นรัง
แล้ว
กล่าวถึงเรื่องใดก็ข้อหนึ่งการ
การทำเป็นรัง
บิน ข้อสองการบิน ข้อสามการทำรัง
การทำรัง
การทำรัง
การทำรังข้อสามนั่นเอง
การทำรัง การทำรัง
เปิดมาอีกหนึ่งหน้า
ใช่ไหมครับ หน้าสุดท้ายแล้ว
หน้าที่ ข้อที่24นะคะ
ยังไม่ได้หน้าสุดท้ายไง
เขาถามว่า สิ่งใดอยู่ตรงข้ามกัน
ครูครับครูครับครูครับหนูขอถามเลยหน่อยครับทำไมข้อที่25ทำไมต้องมีแค่รูปถังขยะอย่างเดียวครับหนูงง
ข้อความอยู่ว่า เดี๋ยวครูอ่านให้ฟัง ต่อไปฟังนะ ข้างหน้าบ่อน้ำ ข้างหลังกองทราย ข้างซ้ายกองหิน
เจอแล้วเจอ เดียว
ข้างขวากองดิน สิ่งใดอยู่ตรงข้ามกัน ถ้าเลือกข้อหนึ่งกองหิน กองหินอยู่ตรงนี้ กับบ่อน้ำตรงข้ามกันไหม ตรงข้ามกันไหมเอ่ย ไม่
ไม่
ต่อไปข้อที่สองกองหิน กองหินอยู่ตรงนี้ กองดินตรงข้ามกันไหมลูก
ตรงค่ะตรง
เพื่อแน่ใจ กองดินกับกองทรายตรงข้ามกันไหมลูก
ไม่เห็น
ไม่
ไม่
ตรงข้ามกันเลยนะครับ
ได้ตรงข้ามกันนะ แสดงว่าข้อนี้ตอบข้อ
ก็
2 นั่นเองกอง
สอง
ก่อน
หิน กองดิน
ดิน
ต่อไปข้อที่25ที่เด็กๆที่ตะวันชัยสงสัยนะคะ ข้อ25เขาถามว่าก้อยควรนำสิ่งใดทิ้งลงในถังขยะ ดูภาพแล้วตอบคำถามนะคะ ภาพหัวกะโหลกเนี้ยแสดงว่ามันเป็นขยะอันตรายหรือว่าสิ่งที่เป็นอันตรายนะ ถ้าไปโดนแล้วเนี่ย อาจจะเป็นอันตรายถึงตายได้เลยนะคะอันตรายมาก แล้วเขาถามว่าก้อยเนี่ยควรนำสิ่งใดทิ้งลงในถังขยะอันตรายนี้ ข้อหนึ่งกระป๋องนมอันตรายไหมลูก
ไม่เห็นอันตรายครับ
อะไร
ข้อ
ไม่อันตราย
2 กระป๋องแป้งอันตรายไหมเอ่ย
ผม
ไม่อันตรายครับไม่อันตราย
ข้อ 3กระป๋องยาฆ่าแมลงอันตรายไหมเอ่ย
อันตรายครับอันตรายมากเลยครับ
อันตรายแสดงว่าข้อที่3เป็นข้อที่ถูกต้องเลย ต่อไปนะคะลูกเปิดมาอีกหนึ่งหน้าเลย ข้อ26ตั้งแต่ข้อ26ถึงข้อ30นะก็จะเป็นส่วนของข้อความเนาะอ่านข้อความแล้วก็ตอบคำถามนะคะ อ่ะมาดู
มันจะจบเลย
วันหยุดเขาถามว่าข้อที่26เขาถามว่าวันหยุดพ่อทำอะไร ข้อความมีอยู่ว่า ทุกวันหยุดพ่อจะตื่นแต่เช้า เพื่อเข้าสวนเก็บผักไปขายที่ตลาด และแบ่งผักใส่ถุงแช่ตู้เย็น เพื่อนำไปฝากเพื่อนที่ทำงานในวันจันทร์วันหยุดพ่อทำอะไรข้อ1นำผักไปให้เพื่อน
อะไรไม่รู้
ข้อ2เข้าสวนปลูกผัก ข้อ3ขายผักที่ตลาดเลือกข้อไหนเอ่ย
เข้าสวนเกะเข้าสวนปลูกผักครับไม่ใ
ขายผักที่ ตลาด
อ่ะดูนะ
ช่ครับขายผักที่ตลาดครับขายผักที่ตลาด
อ่ะดูก่อนดูตรงนี้ก่อนใจเย็นๆ
ขายผักที่
ดู
หนู
ตลาด
นะ
ตอบไม่ได้เลย
ถ้า เข้าสวนปลูกผัก อันนี้เขาบอกว่าเข้าสวนเก็บผักไม่ใช่ปลูกผักแสดงว่าข้อนี้ไม่ใช่แล้ว
ไปขายที่ตลาด
ขายผัก อ่ะถ้าสมมุติว่าใครบอกว่านำผักไปฝากเพื่อนเขาบอกว่าให้เขาจะนำไปฝากเพื่อนวันจันทร์แสดงว่าไม่ใช่วันหยุดวันหยุดส่วนมากเขาจะนับกันที่วันเสาร์กับวันอาทิตย์นะคะวันจันทร์ถึงวันศุกร์เป็น
ใช่ครับ
วันทำงานเนาะ
มันทำอยู่
อ่ะทีนี้ดูตรงนี้
ขายผักที่ตลาดขายผักที่ตลาด
เขานี่ไง ขายผักที่ตลาดนี่ไงขายที่ตลาดนะคะเก็บผักเพื่อที่จะเอาไปขายที่ตลาดแสดงว่าข้อไหนถูกข้อ1ข้อ2หรือข้อ3
ข้อสาม
ข้
ข้อสอง
อ 3 นั่นเ
ข้อสาม ข้อ
ข้าว
อง
สาม
สาม
ข้อ3นั่นเอง
ทำไมมันชอบกินน้ำ
ต่อไป ข้อที่
ก็เลยตอบ
27อ่ะมาดูเขาถามว่าข้อความนี้เกี่ยวกับเรื่องใด
โอ้
ข้อความนี้เกี่ยวกับเรื่องใดนะคะข้อความมีอยู่ว่าช้างเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม
หมด
มีความฉลาดสุภาพรักเจ้าของจดจำกลิ่นที่คุ้นเคยได้เป็นอย่างดี ช้างมีความรัก ลูกเช่นเดียวกับคน รู้จักส่งเสียงดุ ลูกใช้งวงตีลูกเมื่อลูกซน เขาพูดถึงเรื่องอะไรเอ่ยข้อ1ลักษณะของช้างข้อ2ขนาดของช้างถ้าขนาดของช้างต้องพูดถึงว่า
โอ้
ขนาดใหญ่แค่ไหนเล็กแค่ไหนนะลูกนะ
โอ้โห นี่หนูจะเป็นลมเลยครับ
ข้อ 3ชนิดของช้างเขาถ้าเบื่อเขาพูดถึงชนิดของช้างเขาก็จะบอกว่า
ลักษณะของช้างครับลักษณะของช้างครับ
ช้าง ใช่เลย ถ้าเผื่อเขาพูดถึงชนิดของช้างเขาจะบอกว่ามีกี่ชนิดอะไรอะไรยังไงบ้างเนาะเพราะฉะนั้นข้อความนี้เขาพูดถึง
ลักษณะของช้าง ไม่ใช่ครับลักษณะของช้างลักษณะของช้าง
ลักษ ณะ
ลักษณะของ
ลักษณะ
ลักษณะของ
ช้างข้อ 1
ของช้าง
ช้าง
นั่นเองต่อไปเปิดมาอีกหนึ่งหน้า
ครูครับข้อที่สองหนูจะเป็น เพราะว่า
เปิดมา
อัน
ขนาด
อีกหนึ่งหน้า
นี้ถ้าไม่ ได้สีให้หนูแต่ไม่ต้องส่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะไม่ต้องส่งนะคะคุณครูอธิบายให้ฟังเนาะต่อไป
เฮ้ยแต่ถ้าเกิดมีคนส่งอะครับทำไงดีอะครับ
คุณครูไม่ได้ให้ส่งนะไม่ได้ให้คะแนนนะในวันนี้นะแต่ว่าวันจันทร์จะให้คะแนน
มดตอนทำ รังตามรอยแตกของต้นไม้
ต่อไปอันนี้เราเคยทำแล้วนะมดชนิดใดอาศัยอยู่ในโพรงไม้มดอะไรเอ่ย
มด
มดดำทำ
ตะ
มด
รังตาม
นอย
แดง
รอยแตกของต้นไม้
มดตะนอย
มดตะนอย
มดแดงใช้ใบไม้ทำรังบน
มด
ตะโน
ต้นไม้ใหญ่
ตะนอยค่ะ
ตะ
ส่วนมดตะนอย
คุณครู
นอย
มดตะนอย
จะขุดโพรงไม้ที่
มด
ตายแล้วเพื่อทำรังแสดงว่าข้อไหนเอ่ย
ตายแล้ว มดตะนอย
มดตะนอย
มดตะนอ
ข้อที่
ย
มดตะนอย
มดตะนอย
สาม
3นั่นเอง
ข้อมดตะนอยข้อที่สามมดตะนอยน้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 อย
ฮะ ของพี่ดุ๊กเอาไว้ไหนไม่รู้ ต่อไปข้อที่
ไม่ใช่น้อย
28
มันน้อย
อันนี้เราก็เคยทำแล้ว อาหารของเมื่อวานคืออะไร เมนูวันนี้ฉู่ฉี่ปลาช่อนแต่เมื่อวันก่อนปลาช่อนต้มยำส่วนวันพรุ่งนี้พี่ว่าจะทำไก่ย่างส้มตำและยำหมูยอ
ชูชี
ข้อ1ฉู่ฉี่ปลาช่อนข้อ2ต้มยำปลาช่อนข้อ3ไก่ย่างส้มตำ
ต้มยำปลาช่อนครับต้มยำ
ถูก
ต้มย
ปลาช่อน
ต้องเลยนี่ไง
ำปลา
ต้มยำ
แต่
ช่อน
ปลาช่อนครับ
เมื่อวันก่อนปลาช่อนต้มยำนะ อ่านรู้เรื่องอีกข้อหนึ่งข้อสุดท้ายข้อ30บทร้องเล่นนี้แสดงถึงความรู้สึกใด บทร้องเล่นมีอยู่ว่า เจ้ากระต่ายตัวนิดนิด ตัวจิ๊ดจิ๊ดตาแจ๋วแจ๋ว เจ้ากระโดดไวไปแล้วไปเที่ยวแถวถิ่นใด ฟ้าก็มืดไฟก็มอด เราก็ทอดถอนใจ คิดถึงเจ้าตาใส อีกเมื่อไหร่จะมาเอ่ยเขากล่าวถึงเรื่องอะไรลูกนะแสดงถึงความรู้สึกอะไรข้อหนึ่ง
สงสาร
ห่วงใย ข้อสอง เสียดาย ข้อสามโศกเศร้า
ไม่ใช่ครับแสดงว่าเป็นห่วงใยครับห่วงใย
ห่วงใย ห่
ห่วงใย
อ่านจากข้อความไหนเอ่ย
วงใย
จากข้อความที่
ก็
ห่วงใย
ว่าคิดถึงเจ้าตาใส อีกเมื่อไหร่
เจ้าตาใส
จะมาเอ่ย
คือใจจะ
ใช่ครับอันนี้แหละครับถึง
มาเอ๋ย
ใช
ที่
เอ๋ย่หนูอ่านว่า
ก็จะเป็นความ
เอ๋ยอะค่ะคุณครู
ห่วงใยนะห่วงใย เจ้ากระต่ายที่ไปเที่ยวจนฟ้ามืดแล้วก็ยังไม่กลับมา แล้วก็เฝ้ารอเจ้ากระต่ายให้กลับมานะคะ
มันชื่อ
เป็นห่วงเจ้ากระต่ายนั่นเอง
มันชื่อว่าตาใส เหรอ
อ่ะทีนี้
ครับแล้วอัน
มันชื่อว่าตาใสเหรอ
ว่าไงนะลูก
ที่มันเป็นดาวเหรอครับอันนี้อะครับ
อ่ะทีนี้มาดูที่
อันนี้อะครับมันคืออะไรอะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อ๋อ มันคือว่าสิ้นสุดแล้วแบบทดสอบนี้นะหมดแล้วในการอ่านรู้เรื่องนะคะทีนี้มาดูการอ่านออกเสียงบ้างที่เด็กๆจะได้อ่านในอ่านถ่ายวิดีโอและส่งใน Google Form
หมดแล้วมีแค่สองหน้าเองมีแค่สองหน้าเอง
ใช่มีแค่สองหน้า
ครู
มีแค่สองหน้าเอง
แล้วหนูตั้งพิมพ์อันนี้ไหมอ่ะ
ไม่ลูกอันนี้ก็จะส่งวันจันทร์เหมือนกันนะคะแต่ไม่ใช่ชุดนี้นะเดี๋ยวครูจะส่งที่มันเป็นของปีการศึกษานี้ให้อีกทีนึงเนาะเดี๋ยวครูได้แล้วครูจะส่งให้นะคะ
วันจันทร์
อ่ะมาดูก่อน
เทวดาดา
สิ่งที่เด็กๆจะได้
ดาดาไฟเฟริกอนิมะ
ถ่ายวิดีโอนะหนึ่งเลย20คำนี้สองคือบทอ่านถ่ายสองอย่างนี้ไม่เกิน10นาทีนะคะ
เทวดา เทวดาเทวดาเลขที่กระดาษคนเดียวอย่างนี้แข็งแรงเจ้าหญิงชั่วโมงนิยายเสาเอกทั้งหมดช็อกโกแลตหัวใจเพื่อนบ้านข้อมูลผู้
อ่ะดูที่หน้าจอกับคุณครูได้เลยนะ
แบบ
อ่ะดูก่อน
วิเศษ
อะไรก็ไม่รู้
คำชี้แจง
ลูกอม
เนี่ย
ข้อสอบนี้มีสองตอนนี่ไง
ส ผัดกะเพรา เหมือนกันขนมจีนหมด
ใช้เวลาให้เวลาอ่านภายใน10นาทีตอนที่1ข้อที่1ถึงข้อ20นักเรียนอ่านออกเสียงคำที่กำหนดให้ อ่ะ1เทวดา
เทวดาเลขที่กระดาษคนเดียวอย่างนี้แข็งแรงเจ้า
2เลข ที่ 3 กระดาษ
กระดาษคน
หญิง
4 คน
เดียว
ชั่วโมง
เดียว
ตะวันพายุด
นิยาย
5
หยุดหยุดหยุด
5อะไรเอ่ย5อย่างนี้
ให้ อย่างนี้
อยอางอยางไม่เอกอย่างนออีนีไม่โทนี้อย่างนี้
อย่างนี้ แต่นึกว่าช้าครับ
อ่ะ 6
แข็งแรง
7
เจ้าหญิง
8
เจ้าหญิง ชั่วโมง
ชั่วโม
พูดเลขเอง
นิย
ง
เลย 9นิยาย10เสาเอก
าย
นิยาย
พูดเลขเองเลยนะ
เสาเอก
11 ทั้งหมด 12 ช็อกโกแลต
แล้วก็ทั้งหมดช็อกโกแลตหัวใจเพื่อนบ้านข้อมูลผู้
ทั้งหมดช็อกโก แลต
13 หัวใจ
วิเศษ
หัวใจ
14
ใจ
หัวใจ
เพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านข้อมูล
เพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านข้อมูล
15 ข้อมูล
ข้อมูล
16
ผู้วิเศษ
สอเอสอ
ผู้วิเศ
วงกลมผัด
ษ
อันนี้อยู่ใน
ผู้วิเศษ
กะเพรา
มาตราแม่กดนะ
เหมือนกันขนมจีบจบ
วงกลมผักกะ
ใช่
เพาะ
อ่านเลขด้วย 16ผู้วิเศษ17
ผัดกะเพรา ผู้วิเศษ
ผู้วิเศษ
วงกลม
วงกล
วงกลม
18 ผัด
มผั
วิเศษ
กระเพรา
ดกะเพราเหมือนกัน
ผู้เรา
19 เหมือนกัน
ขนมจีบจบ
เหมื
20 ขนมจีน
อนกัน ขนมจีนขนมจีน
ไม่ถึง10 นาทีแน่นอนนะไม่ถึง10 นาทีแน่นอน
ไม่ถึงหนูอ่านเร็ว
อ่ะ
แล้วต้อง
แล้ว
อย่างเช่นอันนี
ส่งวันไหนอ่ะอันเนี้ย้
นะรวมกันนะลูกนะสองตอนนี้รวมกันนะตอนที่สองก็ต้องอ่านอันนี้ด้วยถ่ายต่อได้เลยนะ
หรือ
เวลาอ่านก็แบ่งวรรคให้ถูกต้องนะคุณพ่อของฉัน
คุณพ่อ
ชอบดูรายการข่าวทางโทรทัศน์เป็นประจ
ของฉันชอบดูรายการ
คุณพ่อ
นะครับเป็นประจ
ำ
ของฉัน
ำ จึงให้
ชอบดูรายการข่าวทางโทรทัศน์เป็นประจำ
เรา บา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 
จึง
บาบา
จึงทำให้ทราบ
ทำให้ทราบเรื่องราวเกี่ยว
ไม่ลา
เรื่องราว
กับการเกิดโรคระบาด
เที่ยวเจ้าเกิดระบาด
ที่เป็นเหตุให้
เดี๋ยวครูอ่านให้ฟังเดี๋ยวครูอ่านให้ฟังแต่ว่าบทอ่านในวันจันทร์น่ะไม่ใช่บทอ่านนี้นะลูกนะอันนี้เป็นของปีที่แล้วนะไม่ได้เก็บคะแนนนะ
โอเคค่ะ
เวลาอ่านก็แบ่งวรรคให้ถูกต้องเนาะคุณพ่อของฉัน ชอบดูรายการข่าวทางโทรทัศน์เป็นประจำ จึงทำให้ทราบเรื่องราวเกี่ยวกับการเกิดโรคระบาด ที่เป็นเหตุให้ผู้คนเจ็บป่วย ล้มตายจำนวนมาก คุณหมอประกาศแจ้งเตือนประชาชนทุกกลุ่มทุกอาชีพ เกี่ยวกับการรักษาความสะอาดของร่างกายและเครื่องใช้ ก่อนรับประทานอาหาร หยิบจับขนมน้ำดื่มทุกครั้ง จะต้องทำให้มือสะอาดด้วยสบู่หรือครีมล้างมือ โดยไม่ใช้สิ่งของต่างๆร่วมกับผู้อื่นเด็ดขาด อีกทั้ง ไม่ควรคลุกคลีอยู่ใกล้ชิดกับคนไข้ เพราะอาจติดโรค
ครับนี่มัน 58แล้วครับเราทำยังไงกันดีครับนี่วันทันหรอครับ58แล้วครับนี่9:58แล้วครับนี่เดี๋ยวจะ
นี่ไงใกล้จะจบแล้ว เพราะอาจติดโรคจากพวกเขาเหล่านั้นได้ใช่จบแล้วลูก เวลาที่ตัวเอง
คุณครู วัน
เวลาที่ตัวเองอ่านวันจันทร์ที่ถ่ายวิดีโอให้ครูเนี่ยอ่านทั้ง
จะหมดเวลาแล้ววันก็ไปเรียนของพิเศษ
20 คำแล้วก็ข้อความเนี้ยถ่ายไว้ไม่เกิน20ไม่เกิน 10 นาทีนะลูกนะ แล้วก็อัพลง Google Form ได้เลย เดี๋ยวครูส่งให้นะคะ
เกินภาคของฉันชอบดูรายการข่าว
คุณครู
ไม่แต่ว่าไม่ใช่บทอ่านนี้นะ
ภาค
เดี๋ยวครูส่งบทอ่านที่เป็นของปีการศึกษาล่าสุดให้แต่ว่าค
มันใกล้ 10 โมงแล้วพ่อหนูส่งลิงก์มาแล้ว
รูยังไม่ได้รับเลย <laughs> Teacher ยังไม่มาเลยอ่ะสำหรับชั่วโมงนี้สวัสดีค่ะ
แล้วเซี่ยวจีหนูออกแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับคุณครูนิ่ม
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครูนิ่ม
บ๊ายบายค่ะ